ค่อยจะเป็นสุดท้ายคือ
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสีแห่
รถแห่ครับโอเคยี่สิบคันครับ
ขบวนแห่นะครับยี่สิบคันนะครับยี่สิบคันรถแห่
อาจารย์ที
รถแห่ยี่สิบคันพี่น้องงานทำบุญหาพ่อสู้เอ่อพ่อสงกรานต์
ถอยขยับไปให้ ถอยไปตรงเดี๋ยว
นะครับนี่ขบวน
ขออนุญาตถอยรถไปนี่นะเด้อ
นางรำ เลยตัวต้องกิบดิ
ถอยเลยครับอาจารย์
เลยตัวต้องกิบดิ
ประหยัดพลังงานในตัวเราสลับกันเอาตัว คลิปเลี้ยวมันคลิปยาวๆมัน
นึกว่า
มามากองยาวเร็ว
นึกว่ามันไทยเหมือนส่วน
ประหยัดพลังงานไปได้ไหมเว้ย
อาจารย์ถอยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฮีตมันตัวจังหน่อย นี่ ของม้วนของกองยาว
ของเงา
เดี๋ยวผมจะถอยรถให้ขบวนกองยาวอยู่ข้างหน้า
ผู้พี่สุดท้ายเลย นั่น โอเค
ลำเพลิน
แอบตรงนั้นครับ
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รถถอยนะครับเด้อนะครับ
ไม่ยังนี่ ฮะไม่ยังนี่
พาแม่ไปหาแม่สุภาพ
โอ้นั่นนี่แม่สุภาพเพิ่นขึ้นรถแล้วครับ สายไฟสายไฟ
ไปเลย ได้ครับ ไปเลยครับ
เอาน้องอุ๋งหญิง
ไปเลยไปเลยไปเลย ฟังนั่นบอกโอ้ฟังนั่นติดฟังนั่นติด ขึ้นแม่ผู้ใดติดขึ้นราคา อาจารย์โจ้ขึ้นไหม อันไอ้ครับรถไอติมรบกวนขยับให้นะครับผมสิแอบรถเขานี้ครับผม รถไอติมเดินหนานะครับ มาเลยครับ เบาๆ
ฮะ ฝนบ่
วันปุ๊บเลยไปแห่บังไฟ
<laughs>
ไปแห่บังไฟว่ะ
เออ
เนี่ยมันมันมันกองเงาเสีย คนติดตัวแล้วนะฝั่งหันหน้าไปเลยค่ะทีนี้หันหน้าไปเลย
โอ้ปานเอาบุญไฟแล้ว
ฮอนฝนติดตกไอ้ดิ ฝนติดตก
เนี่ยพี่เห็นส่งผมก็ก่อกี่ช่าง <laughs> ให้รถหน้าก่อนก่อนบ่ โอ้โอ้ มาแล้ว โอ้ปานมันไฟแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เร็วเร็วเร็วเอาเลยเดี๋ยวสิโดน โอ้ยไปขามองมันนี่แม่เนาะ
เอาขอไว้ครับ
ขบวนยิ่งใหญ่อลังการ
ครับกำลังตั้งขบวนแห่กันนะครับพี่น้อง โอ้คนก็หลายครับ ครับตอนนี้ขบวนแห่ นาคออกทางหน้านะครับแล้วก็ที่เป็นเดือขบวนกองเหย้าเดือขบวน มาพี่เนี่ยพ่อ
นะครับขบวนนี้ ขบวนรถนาคออกมาแล้วนะครับ สองที่จะเคลื่อนขบวนนะครับเดี๋ยวไปบวช เปิดหัวนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บุญใหญ่นะครับพี่น้อง ว่าเป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะครับ รถแห่ยี่สิบคัน นะครับ นะครับไอ้คันนี้เป็นของน้องนิโน่แล้วก็ลุงตู้ นะครับ นาคนิโน่นาคตู้ แล้วก็คันก็เป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็แจกรอด มีหมอลำมีหมอไฟพร้อมบ่ ครับบ่ธรรมดา บุญใหญ่ครับ <laughs>
อ่ะนะครับขบวนแห่ขบวน เปิดออกมาพร้อมเรียบร้อยนะครับทีมงานรถแห่ทุกทุกคันนะครับพร้อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไฟไล่ไปทีละขั้นเด้ออาจารย์เฮานะครับเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเปิดหัวโชว์วงนะครับ เอ้ย บ่ต้องบอกยังหลายยาวอย่างเดียวพระเจ้าหูอยู่ว่ารถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตั้งรถแห่ตั้งงานกองเงาบัดเหนียว พี่น้อง โอ้บุญใหญ่ครับจะได้บุญกุศลหลาย แม่แม่แม่ แม่เอาพี่นะแม่ แม่แม่แม่